มีใครอยู่โรงเรียนประจำแบบพวกฉันบ้าง ส่วนมากคนที่ต้องมาอยู่โรงเรียนประจำเป็นเพราะพ่อแม่ต้องทำงานไกลบ้าน หรือไม่ก็พ่อแม่เสียต้องอยู่กับย่า หรือว่าไม่มีคนดูแลเลยต้องมาอยู่ที่โรงเรียนประจำ เธอเศร้าอีกแล้วนะมิวกี้ ช่วงเนี้ยเธอเศร้าบ่อยจังเลย นั่นสิ ช่วงเนี้ยเธอดูเหม่อบ่อยๆนะ อืม ฉันคิดถึงพ่อกับแม่น่ะ พ่อกับแม่ฉันต้องเดินทางบ่อยเลยไม่มีเวลาให้ เขาเลยให้ฉันมาอยู่ที่โรงเรียนประจำ ฉันอยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่จังเลย ฉันคิดถึงพวกเขาจนใจจะขาดอยู่แล้ว เธอยังดีนะที่มีพ่อกับแม่ให้กลับไปหา ดูฉันสิ พ่อกับแม่ตายต้องอยู่กับยาย ยายก็แก่ดูแลฉันไม่ไหวเลยต้องถูกส่งมาอยู่ที่โรงเรียนประจำเนี่ย ฉันแย่กว่าพวกเธออีก พ่อของฉันต้องติดคุกเพราะเอามีดแทงแม่จนตาย ฉันกลายเป็นคนที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลจนต้องถูกส่งมาอยู่ที่โรงเรียนประจำเนี่ย ถึงพ่อจะฆ่าแม่ แต่ยังไงฉันก็รักพ่อมาก ฉันอยากออกไปเยี่ยมพ่อที่คุกจังเลย ชีวิตของพวกเราแต่ละคนช่างน่าสงสารจังเลยเนาะ ต้องมาติดอยู่โรงเรียนประจำเนี่ย ออกไปไหนก็ไม่ได้ น่าเบื่อก็น่าเบื่อ นี่พวกเธอสามคนมัวแต่คุยอะไรกันอยู่เนี่ย นี่ใกล้จะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะ ทำอะไรต้องทำรีบๆเข้าไว้รู้ไหม ค่ะครู ให้ไวเลยนะ อย่าให้ครูต้องมาตามอีก ค่ะครู เดี๋ยวพวกหนูจะรีบไปเรียนค่ะ นี่พวกเธอ ฉันมีความคิดอะไรบางอย่าง อะไรหรอ ในเมื่อพวกเราไม่มีความสุขที่จะอยู่โรงเรียนประจำแห่งนี้ งั้นพวกเราหนีไปจากที่นี่กันเถอะ กลับไปอยู่ที่บ้านพวกเรากัน ถึงบ้านจะไม่มีผู้ปกครองคอยดูแล แต่ฉันว่าก็ยังดีกว่าอยู่โรงเรียนประจำนี้นะ ที่เนี่ยไม่ต่างอะไรจากคุกเลย ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ถ้าเธอจะหนีงั้นฉันหนีด้วย ฉันก็ด้วย งั้นตอนดึกที่ทุกคนหลับ พวกเรามาเตรียมหนีกัน จังหวะนี้แหละรปภไปเข้าห้องน้ำงั้นรีบปีนรั้วโรงเรียนหนีกันเถอะพวกเรา ไปกันเลย หนีออกมาแล้วแล้วพวกเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย มันค่ำมากแล้วนะ พวกเราต้องหาที่นอน ว่าแต่เราจะไปนอนที่ไหน เงินก็ไม่มีติดตัวสักกระบาท นั่นสิลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย งั้นพวกเราก็ลองเดินไปเรื่อยๆก่อนดีไหม ถ้าเจอวัดพวกเราก็ไปขอนอนที่วัดไง เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะ ทำไมเหมือนขาดอะไรไปเนี่ย มีนักเรียนหายไปถึงสามคนเลยเหรอ แย่แล้วหรือว่าเด็กหนีออกไปจากโรงเรียนเนี่ย ไม่ได้การแล้วฉันต้องรีบไปตาม ก่อนที่จะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเด็ก พวกเธอทำไมในวันนี้มันดูวังเวงน่ากลัวแบบนี้อ่ะ นั่นน่ะสิ จะมีผีโผล่มาไหมเนี่ย พวกเธออย่าพูดเรื่องผีสิ คนยิ่งก็กลัวอยู่ แล้วเราจะทำยังไงกันดี เรากลับไปที่โรงเรียนกันดีไหมอ่ะ ถ้ากลับไปเราอาจโดนครูทำโทษนะ คงต้องนอนกันที่ป่าช้านี่แหละ เพราะพวกเราไม่มีเงินอะไรเลย เช้ามาก็ไปขอข้าวหลวงพ่อกิน เฮ้ย เสียงหมาหอน ฉันกลัวผีอ่ะ ผีมันจะออกมาหลอกเราไหมเนี่ย เจ้าพระคุณช่วยลูกฉันด้วย ฉันก็กลัว เฮ้ย อะไรแป๊บๆอ่ะ พวกเธอเห็นไหม ฉันก็เห็นเหมือนกัน ฉันว่ามันต้องเป็นผีแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยฉันเริ่มกลัวแล้วอ่ะฉันอยากออกไปจากป่าช้านี่แล้ว มันต้องมีผีเยอะแน่ๆเลย ฉันขอโทษนะที่ชวนพวกเธอหนีออกมา ที่โรงเรียนฉันว่าครูดุแล้วพอมาเจอผี ผีน่ากลัวกว่าครูอีก <laughs> เอายังไงดีพวกเรา นักเรียนอยู่ไหนกันเนี่ยนักเรียนอยู่ในวัดหรือเปล่า ครูค่ะพวกหนูอยู่นี่ช่วยพวกหนูด้วย นักเรียนเป็นไรกันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะครูพวกหนูปลอดภัยดี แล้วนี่พวกเธอหนีออกจากโรงเรียนทำไม พวกหนูเบื่อโรงเรียนประจำค่ะครูเลยอยากหนี แล้วเป็นไงล่ะทีนี้จะกลับโรงเรียนหรือจะอยู่วัดให้ผีหลอก หนูจะกลับไปโรงเรียนค่ะครู แล้วถ้าพวกหนูกลับไปที่โรงเรียน ครูจะทำโทษพวกหนูไหมคะ แน่นอนผิดก็ต้องว่าไปตามผิด พวกเธอต้องได้รับการลงโทษที่หนีออกจากโรงเรียน พวกเธอรู้ไหมว่านอกโรงเรียนมันอันตรายแค่ไหน เจอผียังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเจอคนใจร้ายนี่สิ ถ้าพวกเธอถูกแก๊งค้ามนุษย์จับตัวไปจะทำยังไง และคราวหลังพวกเธอห้ามคิดหนีอีกนะ เพราะอาจไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ รับทราบค่ะครู
รับทราบครู